Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, da, da. Dup, dup, da, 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 da.
สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้ามออะไรนะป้า
มามองกรุงเทพกล้วยน้ำไทยค่ะ
มองเทพนะกล้วยน้ำไทยนะ วันนี้เราจะพามาชมร้านข้าวขาหมู ที่เรากินมานานแล้วล่ะ แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสถ่าย วันนี้ได้เลิกดีก็เลยมาซะหน่อย เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านแล้วก็ดูนะคะว่าเขามี ข้าวขาหมูเขาเนี่ยน่ากินขนาดไหน แต่ว่ากินมาหลายปีแล้วรับประกันว่าอร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊แอน สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะเจ๊แอนขาหมูราดหน้าหน้ามอนะคะอยู่ในตลาดไนท์อาจณรงค์ไนท์บาซาร์นะคะ
หน้ามออะไรคะ
มีที่จอดรถมีห้องน้ำสะดวกสบายนะคะ มาก็เริ่มขายตั้งแต่ 11 โมงเช้านะคะ ถึง 5 ทุ่มนะคะ
ปิดวันไหนเปิดวันไหน
ก็ หยุดทุกวันเสาร์นะคะ หยุดทุกวันเสาร์อย่าลืม หยุดทุกวันเสาร์นะคะ
ขายตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะคะ เริ่มต้นที่เที่ยงวันค่ะ มากินกันยาวๆไป ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ แม่ค้าก็ใส่หน้ากากลูกค้าก็ใส่หน้ากาก เดี๋ยววันนี้จะขอเป็นจะถามว่าขาหมูที่เนี่ยทำมานานหรือยัง
ก็10 กว่าปีแล้วนะคะ
เป็นสูตรของเราเองไหมคะ
ค่ะก็เป็นสูตรแบบ เคยเซ้งร้านเขาแล้วก็มาปรับปรุงเอา ค่ะมาปรับปรุงให้มันกลมกล่อมกับแบบกับลูกค้าที่เขากินแบบต้องเติมนิดหน่อย
อ๋อ ที่นี่คือรสเด็ดเลยก็คือมีกระเทียมกับพริกขี้หนูที่เด็ดมาก แล้วก็เอามาเสริมกันแล้วก็กินกับขาหมูแล้วแบบว่าอร่อยค่ะ เดี๋ยวหนูขอเป็นเนื้อกับคากิจานหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เป็นข้าวเปล่า2 จาน
โอเค เอาไข่ไหม
เอาไข่ค่ะ แต่ไม่เอาเครื่องในเพราะหัวหนูเป็นเกาค่ะ
โอเค ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะจัดไปเนื้อหนังเนาะ
โอเค คากิเนื้อ
ปลาจิเนื้อ
หนังนิดหน่อย เอาพอสวยๆ
จ้า ขาหมูเราสับแบบไม่ตบนะคะ กลัวบาดปากค่ะ อันนี้คากินะคะ คากิก็จะไม่นิ่มไป ไม่แข็ง เหนียวเหนียวเนิบเนิบ
ช้าๆค่ะช้าๆ
ค่ะ หนังด้วยเนาะ นิดนึง
อันนี้มันเป็นคอลลาเจน
โอ้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค
เรียบร้อย
เดี๋ยวตอน
อันนี้จานละ100เดียวนะคะใครมากินจานละ100เดียวนะคะ สองคนก็อิ่มแล้วนะคะ มาวินมันก็มานั่งโต๊ะนี้แหละ
หลังจากที่ดูวิธีการสับแล้วก็ดู location มาแล้วนะคะเราก็จะเริ่มลงมือกินแล้วก่อนกินนะคะยุคนี้นะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะคะให้มือสะอาด ส่วนใจอ่ะส่วนถ้าใจเราสะอาดแล้วน้ำไม่ต้องอาบก็ได้ แต่ช่วงนี้ร้อนอาบเถอะ เมนูที่สั่งมาร้านข้าวขาหมูนะคะสั่งขาหมูค่ะขาหมูจานนี้นะคะ ดูขนาดและไซส์ที่สับไปตะกี้ จานนี้100 บาทนะคะ แล้วก็ไข่
รวมไข่
เอาไข่2 ฟองมา
แล้วก็มี
แล้วก็มีเขาก็จะมีน้ำซุปให้
น้ำซุป สองถ้วย
น้ำซุปที่นี่มีหมูสับลอยด้วยนะ แล้วก็มีเครื่องเคียงนะคะกระเทียม
อ่า
แล้วก็พริกขี้หนู
อืม
พริกขี้หนู ช่วงนี้พริกแพงนะคะ เวลากินก็อย่าหักโหม กินข้าวมันอะไรกินข้าวขาหมู อย่าลืมนะคะ น้ำซุปเขาเรียกอะไรน้ำส้มหมัก
ส้มหมัก้
นำส้มหมักเนี่ยจะทำให้เราอร่อยแล้วก็ไม่เลี่ยน บะลงไป
อืม
มาร้านข้าวขาหมูอย่ากลัวอ้วนนะคะเพราะว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ย คิดซะว่ามันเป็นคอลลาเจน
อืม
คอลลาเจนนะกินแล้วผิวจะได้เต่งตึง <laughs> นะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวขอราดพริกน้ำส้มอีกที แล้วก็ เอาน้ำขาหมูราดซะหน่อย เขามีเป็นจานเดี่ยวนะคะ แยกราดอ่ะจานละ40 บาทข้าวขาหมู40 บาทเขาก็ให้ใหญ่จานใหญ่ให้เยอะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นจะกินเป็นจานขาหมูเปล่าหรือว่าจะกินเป็นข้าวราดก็ อิ่มอร่อยเหมือนกัน ข้าวขาหมูเจ๊แอนค่ะ อยู่ตรงไหน
หน้ามอกรุงเทพ
หน้ามอกรุงเทพ แยกกล้วยน้ำไทย
ไนท์พลาซ่า
อยู่ในตลาดอาจณรงค์ไนท์บาซ่านะคะ
ไนท์พลาซ่า
อืม ไง
หมูนุ่ม
ฟิน
หมูนุ่มน้ำพะโล้หอมแล้วก็ ดีกินมาหลายปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้ลงมือถ่าย วันนี้ร้านเพิ่งเปิดก็เลยมากินซะหน่อย ร้านนี้เขาไม่ได้ขายข้าวขาหมูอย่างเดียวนะคะ ผัดซีอิ๊วราดหน้าเขาก็มีแล้วเดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายผัดซีอิ๊วราดหน้าด้วยเพราะว่าให้กินทุกอย่างเลยกินไม่ไหวกินไม่หมด มันนุ่มมันละลายแล้วก็ มันรสชาติดีอะกินแล้วมันอร่อย เป็นข้าวขาหมูที่ ไม่ตกไม่ตีอ่ะ กินแล้วแบบ
คุ้มค่านะ100 กว่าบาทนี่เรากินได้อ่ะ
คือขาหมูเปล่า 100แล้วข้าวเปล่า2
อิ่มสองคน
จานกินกัน2 คนผัวเมีย
อืม
สบายสบาย เหมือน อันนี้เป็นไข่เพียวๆนะ ไข่แข็งชอบ เหมือนไข่สมัยก่อนอ่ะกินแล้วอร่อย ทุกคำที่เรากินนะคะให้คิดซะว่าเป็นคอลลาเจนนะ ไม่เลี่ยนนะกินแล้วมันไม่เลี่ยนจริงๆ ร้านเปิดอาทิตย์ถึงศุกร์นะคะ
หยุดวันเสาร์
เที่ยงวันเป็นต้นไป
อืม
สะดวกมาจอดรถอย่างเงี้ยแล้วก็แวะซื้อกินก็ได้ แต่พอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็สามารถจอดรถได้ ลองไปมาซื้อไปกินนะ
อืม
ที่นี่รับโครงการรัฐด้วยนะคะคนละครึ่งหรือว่าไม่มีเงินสดไม่ได้พกมาก็จ่ายพร้อมเพย์ได้ ร้านขาหมูเจ๊แอนค่ะตรงหน้ามอ กรุงเทพกล้วยน้ำไทยนะคะสี่แยกกล้วยน้ำไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.